นิทานธรรมเรื่องเด็กหญิงที่อยากได้รองเท้าคู่ใหม่ เล่าโดยแม่ชีอัญญา ทุกเช้าตรู่ก่อนระฆังวัดจะดัง ก่อนแสงอรุณจะคลี่ตัวออกจากขอบฟ้า แม่ชีอัญญามักได้ยินเสียงฝีเท้าเล็กๆ ผ่านลานวัดที่ยังเปียกชื้นด้วยน้ำค้าง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงรองเท้าปกติ แต่มันเป็นเสียงสั้นๆ เบาๆ ดังตึก ตึกอย่างอดทน ราวกับรองเท้าผ้าใบเล็กๆคู่หนึ่งกำลังขอโลกอย่างสุภาพว่า ขอทนอีกสักวันได้ไหม แม่ชีอัญญารู้ทันทีโดยไม่ต้องลืมตาว่าเสียงนั้นเป็นใคร เด็กหญิงชื่อดาว เด็กหญิงตัวเล็กที่เดินผ่านวัดทุกเช้า ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจยามรุ่งสาง รองเท้าที่ดาวสวมเป็นสีฟ้าอ่อนซีดจาง สีที่ครั้งหนึ่งเคยอาจสดใส แต่วันนี้เหลือเพียงร่องรอยของความพยายาม ผ้าผุๆฉีกออกตรงปลายเท้า จนเห็นนิ้วเล็กๆโผล่มาทักทายพื้นดิน ทุกก้าวคือการประคอง ทุกอย่างคือความอดทน แต่สิ่งที่แปลกที่สุดไม่ใช่รองเท้า ไม่ใช่ความขาด ไม่ใช่ความจน หากคือใบหน้าของเด็กหญิงคนนั้น ดวงตาของดาวยังเป็นประกาย รอยยิ้มยังสดใส เหมือนเด็กที่ไม่รู้จักคำว่ายอมแพ้ ทั้งที่ชีวิตสอนคำนี้ให้เธอเร็วกว่าคนอื่น รอยยิ้มของเธอไม่ใช่รอยยิ้มที่ปฏิเสธความลำบาก แต่เป็นรอยยิ้มที่เลือกจะอยู่กับมันอย่างอ่อนโยน มันเป็นรอยยิ้มแบบที่ทำให้คนมองแล้วเผลอคิดว่า บางทีความเก่าในชีวิตอาจไม่ได้ต้องการของใหม่เสมอไป บางครั้งแค่หัวใจที่ยังยิ้มได้ ก็ซ่อมแซมทุกอย่างที่แตกสลายได้มากพอแล้ว รองเท้าอาจขาด แต่รอยยิ้มก็ยังเดินต่อได้ คือความมั่งคั่งที่เด็กบางคนมีมากกว่าทั้งโลก เมื่อเธอเดินผ่านวัด แม่ชีก็รู้สึกได้ถึงความเข้มแข็งบางอย่าง ที่อบอุ่นยิ่งกว่าดวงอาทิตย์ยามเช้า ที่โรงเรียน รองเท้าที่ชำรุดของเด็กหญิงมักดึงสายตาผู้คนได้เสมอ ไม่ใช่เพราะมันดัง แต่เพราะมันต่าง สายตาบางคู่มองด้วยความสงสัย เหมือนกำลังตั้งคำถามในใจว่า ทำไมยังสวมรองเท้าแบบนั้นอยู่ สายตาบางคู่แอบอมยิ้ม ยิ้มบางๆที่ไม่ได้พูดอะไร แต่ก็ทำให้หัวใจคนถูกมอง รับรู้ได้ทันที ดาวรู้ เธอรู้ทุกอย่าง รู้ว่าใครมอง รู้ว่าใครคิดอะไร รู้แม้กระทั่งสายตาที่พยายามหลบเพราะไม่อยากรู้สึกผิด แต่เด็กหญิงไม่เคยก้มหน้า ไม่เคยห่อไหล่ ไม่เคยทำท่าเหมือนอยากหายไปจากตรงนั้น ดาวยืนตัวตรง เหมือนเด็กที่รู้คุณค่าของตัวเอง แม้จะไม่มีอะไรใหม่ๆให้โชว์โลก เธอเก็บทุกความรู้สึก ทุกคำที่ไม่ได้พูด ทุกสายตาที่ไม่ได้เอ่ย ใส่ลงในหัวใจเล็กๆของตน อย่างเงียบงันและมั่นคง ไม่ใช่เพราะไม่เจ็บ แต่เพราะเธอเลือกจะไม่ให้ใครเอาความจนมาเป็นเหตุผล ในการทำให้เธอเล็กลง เมื่อถึงบ้าน ดาวมักถอดรองเท้าออกอย่างช้าๆ ช้าราวกับกลัวมันจะเจ็บ ทั้งที่มันเป็นเพียงสิ่งของ นิ้วมือเล็กๆลูบไปตามรอยขาด จับผ้าผุๆตรงปลายเท้า เหมือนกำลังปลอบเพื่อนเก่าที่เดินเคียงข้างเธอมานาน รองเท้าคู่นั้นไม่ใช่แค่รองเท้า แต่มันคือพยานของทุกเช้าที่ต้องรีบ ทุกวันที่ต้องอดทน และทุกก้าวที่เธอไม่เคยหยุดเดิน มันคือสัญลักษณ์ของความพยายาม การไม่ยอมแพ้ของชีวิตที่ไม่มีตัวเลือกมากนัก แต่ก็ยังเลือกเข้มแข็งได้เสมอ และตลอดเวลาที่ผ่านมา ดาวไม่เคยบ่น ไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะได้คู่ใหม่ ไม่เคยใช้ความลำบากเป็นเหตุผลให้ตัวเองอ่อนแอ เพราะในใจของเด็กหญิง รองเท้าคู่นี้อาจเก่า อาจขาด แต่ยังพาเธอไปถึงที่หมายได้ทุกวัน แม่ของดาวทำงานหนักทุกวัน งานที่ไม่มีชื่อเรียกสวยงาม ไม่มีใครปรบมือให้ และไม่มีวันหยุดจริงๆ ล้างจานในครัวคนอื่น ซักผ้าให้คนที่ไม่เคยรู้ชื่อ ก้มหน้าอยู่กับกองงานที่ซ่อนกลิ่นสบู่และกลิ่นเหงื่อเอาไว้ปะปนกัน จนแยกไม่ออกว่า วันไหนคือกลิ่นของความสะอาด วันไหนคือกลิ่นของความเหนื่อย มือของแม่หยาบ เล็บสั้น หลังงอเล็กน้อย แต่ทุกก้าวที่เดินกลับบ้าน เต็มไปด้วยความตั้งใจ ที่จะไม่ให้ลูกต้องรู้สึกว่าชีวิตนี้โหดร้ายเกินไป กลางคืนหลังจากดาวหลับไปแล้ว แม่มักหยิบกระปุกสีแดงใบเล็กออกมาจากใต้เตียง วางมันไว้ตรงหน้า ใต้แสงไฟดวงเดียวในห้องแคบๆ เสียงเหรียญกระทบกันเบาๆ ดังกริ้ง กริ้ง เหมือนเสียงหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ แม่ค่อยๆนับทีละเหรียญ ทีละเม็ด เหมือนกำลังนับความหวังอย่างระมัดระวัง กลัวมันจะหล่นหาย หรือแตกสลายไปก่อนถึงวันนั้น เหรียญทุกเหรียญไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากชั่วโมงที่ยืนนานเกินไป จากแรงแขนที่ปวดล้า จากการอดทนที่ไม่เคยถูกเล่าให้ใครฟัง ในใจของแม่มีภาพหนึ่งชัดเจนเสมอ ภาพของลูกสาวที่ยิ้มกว้าง ในวันที่ได้ใส่รองเท้าคู่ใหม่ รองเท้าที่ไม่กัดเท้า ไม่ขาด และไม่ทำให้ใครต้องหันมามองด้วยสายตาแปลกๆ แต่ทุกครั้งที่เงินใกล้จะพอ ชีวิตก็มักเดินเข้ามาเคาะประตู ด้วยเหตุจำเป็นที่เลื่อนความฝันออกไปเสมอ ค่าเช่าบ้าน ค่ายา ค่าไฟ หรือบางวันที่งานหายและความเงียบเข้ามาแทนที่ แม่ถอนหายใจเบาๆ เก็บเหรียญกลับลงกระปุก แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ แม่บางคนไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเอง เพราะความฝันทั้งหมดถูกเก็บไว้ให้ลูก ทีละเหรียญ ทีละวัน ด้วยหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ วันนี้แดดแรง แรงจนพื้นถนนแผดเผา ราวกับท้องฟ้าอยากทดสอบใจคนที่ยังไม่ยอมแพ้ให้ชีวิต แม่เดินกลับบ้านด้วยก้าวที่ช้าลงทุกที ไม่ใช่เพราะเหนื่อยอย่างเดียว แต่เพราะในมือข้างหนึ่ง มีสิ่งที่เธอไม่อยากให้หล่น ไม่อยากให้กระแทก และไม่อยากให้ความฝันของมันสั่นคลอน ถุงพลาสติกสีขาวใบนั้น ดูเบา เบาจนใครๆอาจคิดว่าข้างในไม่มีอะไรสำคัญ แต่สำหรับแม่ มันหนักเหลือเกิน หนักด้วยวันเวลาที่อดทน หนักด้วยเหงื่อทุกหยด และหนักด้วยความรักที่ใช้เวลานานแสนนาน กว่าจะเก็บสะสมได้ครบพอ ทุกย่างก้าวที่เดิน ถุงนั้นแกว่งไกวเบาๆ เหมือนหัวใจของแม่ที่ยังไม่กล้าดีใจเต็มที่ กลัวว่าความหวังจะเปราะบางเกินไปสำหรับโลกที่ไม่เคยใจดีนัก เมื่อถึงบ้านแม่วางถุงพลาสติกลงบนโต๊ะ โต๊ะไม้เก่าที่ผ่านเรื่องราวมาไม่แพ้ชีวิตของเธอ มือของแม่สั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างที่อัดแน่นอยู่ในอก ความรู้สึกกลัว กลัวว่าทั้งหมดนี้จะเป็นเพียงความฝันสั้นๆ ที่ตื่นขึ้นมาแล้วหายไป แม่ค่อยๆเปิดถุง ช้า ช้าราวกับกำลังเปิดหัวใจของตัวเอง ข้างในนั้นคือรองเท้าผ้าใบคู่ใหม่ สีฟ้าอ่อน สีที่สดกว่าเก่า สีที่ยังไม่ถูกฝุ่นถนนแตะต้อง ผืนผ้าที่ยังไม่เคยรับน้ำหนักของใคร แม่มองมันอยู่นาน นานพอที่จะเห็นภาพลูกเดินไปโรงเรียนโดยไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องก้มหน้า และไม่ต้องยิ้มกลบความลำบากอีกต่อไป แม่วางรองเท้าคู่นั้นลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบา เหมือนกลัวว่าถ้าเสียงดังเกินไป ความหวังอันเปราะบางนี้จะสลายไป ก่อนที่ลูกจะได้เห็น ก่อนที่ลูกจะได้สัมผัส ก่อนที่แม่จะได้บอกตัวเองว่า วันนี้แม่ทำสำเร็จแล้วนะ รองเท้าคู่หนึ่งอาจเบาสำหรับคนอื่น แต่สำหรับแม่มันหนักด้วยความรักที่ใช้เวลาทั้งชีวิต กว่าจะวางลงได้อย่างมั่นใจ ภายในบ้านเงียบผิดปกติ แม่เดินไปที่ห้องของลูก หัวใจเต้นช้าลงโดยไม่รู้ตัว เหมือนกำลังกลัวบางอย่างที่ยังไม่กล้าเรียกชื่อ บนเตียงไม่มีเด็กหญิงนอนรอ มีเพียงหมอนใบเล็กที่กระดาษโน้ตหนึ่งแผ่นวางไว้ตรงกลาง เหมือนถูกจัดตำแหน่งมาอย่างตั้งใจ แม่หยิบมันขึ้นมา มือสั่น ทั้งที่กระดาษเบาเหลือเกิน ถ้อยคำบนกระดาษไม่ใช่คำใหญ่โต ไม่ใช่คำสวยงาม เป็นเพียงภาษาของเด็กคนหนึ่งที่เขียนด้วยความคิดถึงและความห่วงใยที่โตเกินวัย เด็กหญิงบอกว่าเธอไม่ต้องการรองเท้าใหม่ ไม่ใช่เพราะไม่อยากได้ แต่เพราะอยากให้แม่เก็บเงินไว้ ใช้จ่ายในบ้าน ใช้ในวันที่จำเป็น ใช้ในวันที่ชีวิตอาจใจร้ายกว่านี้ เธอเขียนว่า หนูยังใส่ได้ค่ะ แม่อย่าเป็นห่วงนะ หนูอยากให้แม่ยิ้มมากกว่า แม่หลับตา น้ำตาหยดลงบนกระดาษ หยดหนึ่งแล้วอีกหยดหนึ่ง ในวินาทีนั้น แม่เข้าใจทันทีว่าลูกเลือดยอมลำบาก ไม่ใช่เพราะไม่รู้จักความเจ็บ แต่เพราะรู้จักความรักมากเกินไป บางครั้ง สิ่งที่ทำให้เราร้องไห้ที่สุด ไม่ใช่ความจน แต่คือการรู้ว่าลูกยอมลำบาก เพราะรักเรามากกว่าตัวเอง รองเท้าคู่เก่ายังเปื้อนฝุ่น ไหล่เล็กๆของเธอตกลงเล็กน้อย เหมือนแบกวันที่หนักเกินวัยเอาไว้ทั้งวัน แม่ไม่ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่ถามว่าเจ็บหรือเปล่า ไม่ถามแม้แต่เรื่องรองเท้า แม่ไม่รอแม้แต่ลมหายใจเดียว รีบก้าวเข้ามาแล้วกอดลูกไว้แน่น แน่นราวกับอ้อมแขนนั้น จะกันไม่ให้ความเหนื่อยล้าของโลกทั้งใบ ย้อนกลับไปแตะตัวเด็กหญิงได้อีก ในอ้อมกอดนั้นไม่มีคำพูด ไม่มีเหตุผล ไม่มีคำอธิบายใดๆ มีเพียงหัวใจของแม่ที่เต้นอยู่ใกล้หัวใจของลูก เต้นช้าๆ เหมือนกำลังบอกว่า แม่อยู่นี่นะ แค่นี้ก็พอแล้ว เด็กหญิงซุกหน้าเข้ากับอกแม่ กลิ่นเหงื่อกลิ่นแดด กลิ่นความลำบาก กลับกลายเป็นกลิ่นที่ปลอดภัยที่สุดในโลก น้ำตาที่เธอพยายามกลั้นมาตลอดวัน ไหลออกมาอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร อ้อมแขนนั้นไม่ได้ซ่อมรองเท้า ไม่ได้แก้ความจน ไม่ได้ทำให้พรุ่งนี้ง่ายขึ้นทันที แต่ซ่อมหัวใจ ซ่อมความอ่อนล้า ซ่อมความรู้สึกผิดที่เด็กคนหนึ่งเผลอคิดว่าตัวเองเป็นภาระ บางครั้ง สิ่งที่ซ่อมแซมเราได้มากที่สุดไม่ใช่รองเท้าคู่ใหม่ แต่อ้อมแขนที่บอกว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วนะ โดยไม่ต้องพูดอะไรสักคำต่างหาก เย็นวันนั้น แม่และลูกแบ่งไข่ดาวหนึ่งฟองกัน อาหารธรรมดาที่มีเพียงเกลือเล็กน้อย กลายเป็นมื้อที่อร่อยที่สุด เพราะมีหัวใจของทั้งสองคนร่วมอยู่ด้วยในจานเดียวกัน ไม่มีใครพูดถึงรองเท้าใหม่บนโต๊ะอีกต่อไป แต่ความสบายใจกลับอบอวลเต็มห้อง เหมือนแสงไฟที่ส่องสว่างจากด้านในมากกว่าด้านนอก รุ่งเช้ามาเยือนพร้อมแสงสีทอง ดาวสวมรองเท้าคู่เก่าเหมือนทุกวัน แต่ท่าทางของเธอเปลี่ยนไป เธอผูกเชือกอย่างใจเย็น ลูบผ้าขาดตรงปลายรองเท้าเหมือนขอบคุณมันที่อยู่ด้วยกันมาตลอด แม่ยืนมองอยู่ไม่ไกลนัก ยิ้มให้อย่างภาคภูมิใจ ยิ้มที่บอกว่าลูกของเธอเติบโตจากข้างในลึกที่สุด แม่และดาวเดินเคียงข้างกันบนถนนสายเดิม แต่ทุกย่างก้าวกลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น เหมือนโลกกำลังโอบล้อมทั้งคู่ไว้ด้วยแสงอ่อนๆ รองเท้าคู่เก่าอาจยังขาด แต่แววตาของเด็กหญิงกลับเปล่งประกาย ราวกับทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความหมายใหม่ ที่ไม่มีรองเท้าคู่ไหนมอบให้ได้ แม่ชีอัญญามองภาพสองแม่ลูกละลายไปกับแสงเช้าจางๆ ในใจรู้ทันทีว่านี่คือบทเรียนของความพอเพียง และความรักที่เดินเคียงคู่กับความไม่สมบูรณ์ แม่ชีคิดค่อยๆว่า รองเท้าที่ดีอาจช่วยให้ก้าวไกล แต่หัวใจที่มีความรักและความเข้าใจ คือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ไม่ต้องเดินเดียวดาย และในลานวัดเช้านั้น นิทานเรื่องรองเท้าขาดได้กลายเป็นบทเรียนที่ส่องสว่างกว่าแสงใดในวันใหม่